คิดถึงวอคิดถึง Blue Tiger นะครับ ฝากกดติดตามและกด Subscribe ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมต้น Blue Tiger นะครับ
ค่ะฟ้าวิทยุสื่อสารค่ะ
ครับผมวันนี้เรามา
เราก็ไปปั่นกันมานะคะเราก็เลย
ใช่ ยังอยู่ในชุดปั่นนะครับ ครับ
มาก็รีบมาถ่ายคลิป
ครับ
ให้ดูกันค่ะ
วันนี้เรามาคุยกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง การทำให้อายุของวิทยุได้ยาวขึ้น
ค่ะ
นะครับ ก็คือการที่เราจะมีซองหนังวิทยุสื่อสาร
ค่ะ ก็เหมือนกับเป็นการถนอมนะคะให้วิทยุสื่อสารเราเนี่ยมีการป้องกันในเบื้องต้นค่ะ
ครับผม ครับ ครับ อย่างน้อยๆก็คือกันฝุ่นได้กันฝน
ค่ะ
กันละอองน้ำได้
ค่ะ
ตกมาเนี่ยก็คือไม่เสียหายมาก
ก็คือกระแทกแบบว่าไม่ได้รุนแรงค่ะ
ใช่เพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยทำออกมาก็คือรองรับแบตเตอรี่หมดเลยนะครับผม อย่างรุ่นเก่าๆเนี่ยของร้านผมมีแทบทุกรุ่นเลย ไม่ว่าจะเป็น ICOM 2G ICOM 02N
ค่ะ
ICOM 2N นะครับ กระทั่งตัว TO เนี่ย
ค่ะ
ก็มีซองนะครับ
ค่ะ
TO นี่เกือบ 30 ปีได้นะครับ
ค่ะ
อันนี้เนี่ยเป็นเครื่องที่ค่อนข้างจะ เขาเรียกว่าคลาสสิก แล้วก็ คนจะหาเก็บวางในตู้เนื่องจากว่า เครื่อง TO ตัวนี้เป็นเครื่องที่เหมือนกับ ในหลวงรัชกาลที่ 9 เนี่ยท่านทรงถ่ายรูปลงสแตมป์ถ้าท่านใดเคยเห็นก็จะมีเป็นรุ่นเนี้ยเขาท่านทรงถือแล้วก็ถ่ายลงสแตมป์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีซองหนังชนิดพิเศษขึ้นมาอีกชนิดหนึ่งบางท่านเนี่ยคลิปหลังอ่ะแตกหักหาไม่ได้แล้วนะครับ
ค่ะ
พวกนี้ไปหาซื้อตามร้านวิทยุ
คืออะไหล่ตัวนี้นี่ไม่มีขายแล้ว
ที่ ทั่วประเทศผมว่ารับรองได้ว่าไม่มีก็แก้ปัญหาได้โดยทำซองหนัง
ค่ะ ค่ะ
ที่เป็นคลิปหลังขึ้นมา
ค่ะ
ก็คือเหมือนกับ
ตัว คลิปตัวเนี้ยจะติดอยู่กับที่ซองเลยค่ะ
ครับ เป็นเห
ค่ะ
ล็กจะให้เปลือยอย่างนี้ก็ได้ นะครับ
ก็คือจะไม่มีคลิปก็ได้นะคะ
จะ
ทำเป็นซองที่
ไม่มีคลิป
ไม่มีคลิปหลังนะคะ
ครับ
หรือ
ก็ได้
จะให้ติดคลิปลงไปก็ได้
อันนี้คือปัญหาก็คือลูกค้าที่ไม่มีคลิปหลังของเครื่องหาไม่ได้แล้วอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ให้เราทำได้คลิปหลัง แต่คลิปหลังตัวนี้ก็อาจจะไม่ได้อันใหญ่โตเหมือนอันเก่านะครับ แต่
ค่ะ
เหน็บเอวได้แน่นอน
เหน็บได้แล้วก็แข็งแรง
แข็งแรงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตัวตรงคลิปหลังเนี่ย บางท่านชอบเป็นเหล็กเปลือยๆอย่างนี้ บางท่านจะให้หุ้มหนังทางร้านเราก็ทำได้
ค่ะ
สามารถหุ้มหนังได้นะครับผม
ค่ะ ถึงแม้เป็นเหล็กก็ไม่ได้ว่าจะคมนะคะ
แต่ผมครับผม
ก็จะมีการลบคม
แต่ผม
ก็ใช้ได้ไม่
ไม่ อันตรายไม่อันตรายครับผม
อันตรายอะไรแต่ถ้าเกิดว่ายังมีความรู้สึกว่า กลัว
กลัว
อยากจะให้หุ้มหนังก็หุ้มได้
หุ้มหนัง หุ้มได้นะครับ
ค่ะ
จะมีปล่อยเป็นเงินแบบคลาสสิกแบบนี้ก็ได้
ค่ะ
หรือจะให้หุ้มเป็นสีดำก็ได้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นซองเขาเรียกว่าซองคอมมานโด คอมมานโดเนี่ยผมขออนุญาตหามุม คอมมานโดเนี่ยก็คือมันจะติดไว้กับเข็มขัดเลย
ค่ะ
วิทยุก็เอามาวางใส่ได้เลย วางใส่ได้ทุกรุ่นแทบทุกรุ่นเลยนะครับ ตัวใหญ่ๆก็วางได้ 2G ก็วางได้ 02N ก็วางได้เพราะว่ามันใหญ่มากนะครับ รุ่นใหม่ๆนี่ยิ่งง่ายเลยนะครับ รุ่นใหม่ๆแต่ถ้าเล็กๆเลยอย่างตัว 0.5 วัตต์ไม่แนะนำแบบนี้ เพราะว่ามันกลัวจะร่วงลงไป
มันจะหล่นมันจะมีร่องด้านล่างนะคะเดี๋ยวมันจะหล่นออก
ครับผม แต่ถ้าเป็นตระกูล Spender ที่เป็นประมาณอย่างเงี้ยได้หมดทุกรุ่นเลย
ค่ะ
แต่ถ้าเล็กๆบางๆบางตัวตอนนี้ทำออกมาเล็กๆ ตัวเล็กๆ บางๆเนี่ยกลัวจะลอดช่องออกมานะครับ
ค่ะ
ตัวนี้ไม่แนะนำสำหรับตัวเล็กๆ 0.5 วัตต์
ค่ะ
จะเหมาะสำหรับวิทยุที่เป็นภาคสนามจริงๆเลยครับ ครับผมก็คือใส่ได้หมดทุกรุ่นนะครับ
ค่ะ
วันนี้ซองหนังก็จะมีประมาณนี้ผมเอามาเล่าให้ฟังเฉยๆนะครับ
ค่ะซึ่งจริงๆเราก็เคยมีนำเสนอแล้วแต่ว่าเผื่อว่าใครยังไม่เคยเห็นไม่เคยเจอก็
ครับผม ครับ ครับ
ติดตามที่คลิปนี้ได้นะคะแล้วก็เราเอาติดตามคลิปต่อไปว่าเราจะมานำเสนออะไรอีกนะคะ
ครับผม ครับผม ครับ
อยากจะได้ความรู้อะไรเกี่ยวกับวิทยุสื่อสารนะคะคอมเมนต์มาได้แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอามานำเสนอให้
ครับ ครับผมหรือโทรมาสอบถามหรือ add LINE มาแจ้งกันก็ได้
ค่ะ ค่ะ
อย่างเมื่อเช้าก็มีลูกค้า
ค่ะ
add มาแล้วก็จะมาถามเรื่องซองพวกนี้เยอะก็เลยเอามาคุยกันเนี่ยผมก็คือเหมือนกับจับความต้องการของลูกค้าแล้วก็เอามานำเสนอให้ท่านฟังนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับผมก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับครับผม
ค่ะ วันนี้เราก็ต้องขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมค่ะคิดถึงวอคิดถึง
ครับ คิดถึงวอคิดถึง Blue Tiger นะครับ
Blue Tiger ค่ะ สวัสดีค่ะ